ซึ่งคันนี้เป็นรถมือเดียวนะครับ สวยมากๆนะครับ รถปี 16.17 นะครับ ไฟหน้านะครับ ตัวเดิมโรงงานนะครับ เปิดด้วยระบบโช้คนะครับน็อตตัวเดิมนะครับ ยังไม่ขยับเลยนะครับ สามารถพับเบาะนะครับ เข้าไปได้อีกนะครับ เก็บของได้เยอะเลยนะครับ กว้างขวางเลย มาพร้อมกับแอร์แบ็กนะครับ หรือว่าถุงลมนิรภัยนะครับ คู่หน้าเลยนะครับ และพรบนะครับ เราต่อให้นะครับวิริยะ 1 ปีเต็มนะครับ แก๊กเดียวติดเลยนะครับ เสียงนิ่มนวลมากเลยนะครับคันนี้ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ FC SOMYONG CARCENTER จังหวัดอุบลนะครับ วันนี้นะครับกลับมาพบกับณพงศ์นะครับ วันนี้นำรถครอบครัวนะครับ ซึ่งคันนี้เป็นรถมือเดียวนะครับ สวยมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคันนี้สวยแค่ไหนนะครับสำหรับ NISSAN JUKE นะครับ 1.6 เป็นตัว V นะครับ รถปี 16.17 นะครับ คันนี้รับประกันได้เลยว่าโคตรสวยเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูนะครับในส่วนของกระจังหน้านะครับ ตัวนี้โครเมียมนะครับตัดดำนะครับค่อนข้างสวยเลยนะครับ ไฟหน้านะครับตัวเดิมโรงงานนะครับ หน้าเขานะครับตัวนี้สวยไม่เหมือนใครนะครับสำหรับ NISSAN JUKE นะครับ ค่อนข้างสวยเลยนะครับ การันตีเลยว่าคันนี้สวยมากๆนะครับ มาด้านข้างนะครับ ตัวนี้เป็นแม็กเดิมโรงงานนะครับ ขอบ 17 นะครับ มาพร้อมกับยางนะครับ ตัวนี้ 215/60 R17 นะครับ สวยมากๆเลยนะครับ ยางดันลอปเต็มขอบเลยนะครับ ตัวนี้ใช้กันยาวๆไปเลย ในส่วนของกระจกมองข้างนะครับ สีเดียวตัวรถตัดดำนะครับ ไฟเลี้ยวตรงกลางพับด้วยระบบไฟฟ้านะครับ มือจับนะครับ ตัวนี้เป็นสีเดียวตัวรถนะครับ สเกิร์ตนะครับเป็นสีดำนะครับ ตัดกับตัวรถบวกกับซุ้มล้อนะครับ ค่อนข้างโดดเด่นตัดกันโคตรสวยเลยนะครับคันนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหลังนะครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับ ตัวนี้นะครับเซ็นเซอร์นะครับจะมีอยู่ 2 จุดนะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในกันนิดนึงด้านหลังนะครับสำหรับภายในด้านหลังนะครับ ที่เปิดด้านหลังนะครับ เปิดด้วยระบบโช้คนะครับน็อตตัวเดิมนะครับ ยังไม่ขยับเลยนะครับ ในส่วนของที่เก็บของนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ ตัวนี้เป็นบล็อกเลยนะครับ แข็งแรงมากนะครับและตัวนี้นะถ้าเก็บของไม่พอนะครับ สามารถพับเบาะนะครับ ตัวนี้เข้าไปได้อีกนะครับ เก็บของได้เยอะเลยนะครับ กว้างขวางเลยนะครับ กว้างขวางมากๆเลยนะครับคันนี้เดี๋ยวเราไปดูในห้องโดยสารนิดนึงว่ามีออปชันอะไรดีๆ ตามไปเลยครับมาดูในส่วนของห้องโดยสารนะครับไล่จากคอนโซลหน้าเลยนะครับ ยังไม่มีริ้วรอยเจ้าของเดิมรักษาดีมากนะครับ มาพร้อมกับแอร์แบ็กนะครับหรือว่าถุงลมนิรภัยนะครับคู่หน้าเลยนะครับ ในส่วนของพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัย 3 ก้านนะครับ และยังเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันในตัวรองรับกับชุดเครื่องเสียงนะครับ เป็นตัวเดิมโรงงานนะครับ หน้าจอทัชสกรีนนะครับ 5.5 นิ้วนะครับ ตัวนี้รองรับได้หมดเลยนะครับ AM FM นะครับ ตัวนี้และสาย AUX USB หรือเชื่อมต่อบลูทูธได้เลยนะครับ ในส่วนของแอร์นะครับ ตัวนี้เป็นแอร์ออโต้นะครับ และตัวนี้นะครับเป็นเกียร์ออโต้ขับขี่สะดวกสบายนะครับ ในส่วนของเบาะนะครับ เป็นเบาะหนังแท้เดิมโรงงานนะครับ เดินด้ายสีแดงทรงสปอร์ตค่อนข้างสวยเลยนะครับเดี๋ยวภาษีนะครับ ตัวนี้ภาษีนะครับทางเต็นท์เรานะครับ ต่อให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้หมด 30 มีนา 66 นะครับก็จะเป็น 30 มีนา 68 นะครับและพรบนะครับเราต่อให้นะครับวิริยะ 1 ปีเต็มนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในห้องเครื่องกันนิดนึงดีกว่านะครับก่อนอื่นเดี๋ยวดู เลขไมล์กันนิดนึงดีกว่าตัวนี้เป็นระบบ push start นะครับเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันนิดนึงนะครับ แก๊กเดียวติดเลยนะครับเสียงนิ่มนวลมากเลยนะครับคันนี้สมบูรณ์แบบเลยครับไมล์ 100,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับใครมองหาอยู่นะครับสำหรับรถครอบครัวสไตล์ไม่เหมือนใครนะครับโดดเด่นแน่นอนนะครับไปเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องครับมาดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับรับประกันได้เลยว่าคันนี้เดิมทุกจุดสีเดิมโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะครับ ตัวนี้นะครับยางกันกระแทกนะครับก็เป็นตัวเดิมโรงงานนะครับแผ่นรองความร้อนนะครับหรือว่าสติ๊กเกอร์ทุกตัวนะครับข้อห้ามข้อควรระวังต่างๆนะครับสัญลักษณ์สติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบเลยนะครับคันหน้าเป็นคันเดิมนะครับมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยสูงสุดนะครับเป็นระบบช่วยเบรก ABS นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับกำลังเครื่องอยู่ที่ 1,600 ซีซี 4 สูบนะครับเดินทางไกลหายห่วงนะครับเดี๋ยวเรามาดูราคาค่างวดกันนะครับสำหรับ NISSAN JUKE นะครับ 1.6V นะครับปี 16.17 นะครับเปิดราคาเลยนะครับ 289,000 บาทนะครับ 289,000 บาทนะครับคันนี้ผ่อนเพียง 5,200 บาทตลอดอายุสัญญานะครับท่านใดนะครับอยากเป็นเจ้าของนะครับโทรมาที่เบอร์ 098-469-6699 นะครับ SOMYONG CARCENTER ยินดีเป็นที่ปรึกษานะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่รถเดิมรถดี SOMYONG CARCENTER คลิปนี้สวัสดีครับ